ในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเอ่อห้องพระ
อืม
นะครับห้องพระในบ้านนะครับคือห้องพระในบ้านเรานั้นเนี่ยว่าเวลาเรามีห้องพระนั้นเนี่ยเราเราน่าจะต้องเตรียมการอะไรอย่างไรไว้อะไรคือสิ่งที่ดีที่เราน่าจะเตรียมการไว้และอะไรเป็นสิ่งที่ระมัดระวังว่าเราไม่น่าจะจะทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงห้องพระผมกราบเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับเรียนคุณสุดารัตน์เรียนคุณจิตติมาเวลาเราพูดถึงห้องพระนั้นเนี่ยอย่าไป
อืมค่ะ ค่ะ
หลับตาแล้วมองเห็นห้องใหญ่ๆแล้วมีพระเต็มไปหมดทั้งห้องอย่างเดียวนะครับเวลาเราพูดถึงห้องพระหรือจุดที่เราจะไหว้พระ
ค่ะ นึกถึงหิ้งพระนะอืมค่ะ
เราอาจจะจะมีเพียง โต๊ะเล็กๆอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งที่เราวางองค์พระพุทธรูปเอาไว้
อืม
หรือจะเป็นเพียงแค่หิ้งพระเนี่ยก็ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะเตรียม ห้องพระที่ดีนั้นเนี่ย เราเราน่าจะจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างมีมีบางอย่างที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับในเชิงวิทยาศาสตร์แต่บางอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อซึ่งเวลาเราพูดถึงความเชื่อนั้นเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับว่าความเชื่อกับความหลงนั้นเนี่ยก็จะใกล้กัน พอสมควรเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึง
ค่ะ
เอ่อเราเวลาเราเข้าห้องพระเนี่ยนะครับหรือเราที่ที่เราจะไหว้พระแน่นอนสิ่งแรกที่เราเราต้องการก็คือความสงบ นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่เราจะวาง ห้องพระนั้นเนี่ยก็จะจะต้องเอ่อการเป็นจุดที่ที่มีความสงบ เอ่อพอสมควรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อในจุดที่คนไม่เดินผ่านพลุกพล่าน เอ่อมากเกินไป พูดง่ายๆว่าไม่ได้อยู่ใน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 ทางผ่านของการเดิน
ค่ะ
ที่มากเกินไปอันนั้นก็ก็ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่ที่ที่มีความสำคัญหรืออันที่สองเสียงรบกวนจาก สิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นที่เคยเจอมากับตัวเองก็คือว่าห้องพระนั้นเนี่ย ปรากฏว่า ตัวผนังของห้องพระที่วางพระท่านนั้นเนี่ยก็ไปอยู่ติดกับห้องน้ำแล้วก็ตรงห้องน้ำนั้นเนี่ยดันเป็นชักโครกของห้องน้ำ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่คนหนึ่งไหว้พระอยู่อีกคนหนึ่งชักโครก
อืม
กล้องนะ
เนี่ยเสียงมันก็จะจะดังมากนะครับแต่จริงๆ
เสีย
ค่ะ
แล้วเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่ได้ที่มีที่ทางมากมายที่อยู่ในบ้านเราอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ เราเราก็ต้องหลีกหลีกเลี่ยงซะ อันที่สองก็คือว่าเวลาเวลาเราไหว้พระเนี่ยนะครับหลายๆบ้านถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยร้อยบ้านก็ร้อยบ้านนะครับแต่ตอนนี้ร้อยบ้านอาจจะเหลือสักห้าสิบบ้าน ที่ที่เวลาเราไหว้พระในวันที่สำคัญหรืออาจจะเป็นทุกๆวันอันนั้นก็แล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละคนเนี่ยนะครับเราก็จะมีการจุดธูปนะครับบางครั้งก็จะจุดเทียน นะครับซึ่งพอจุดธูปจุดเทียนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยู่ตรงนั้นโดยตลอดก็ไม่ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราจุดธูปหรือจุดเทียนแล้วเนี่ย เราก็อาจจะดับเทียนและเราก็ไปทำงานอย่างอื่น ประเด็นเนี่ยก็คือว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอัคคีภัยและเราก็ในในในแต่ก่อนนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้ยินบ่อยๆว่า จุดธูปเอาไว้แล้วในที่สุดเนี่ยก็ก็ไฟไหม้
ไฟไหม้อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อหนึ่งก็คือว่าหลายๆบ้านนั้นเนี่ยท่านก็จะจะไม่จุดธูปแล้วไม่จุดเทียนแล้วนะครับอาจจะจุดเทียนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ก็ไม่ค่อยจุดธูปในบ้านกัน นะครับแล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่าจะจุดธูป ในบ้านเนี่ยก็ต้องก็ต้องเหลือบตาดูรอบๆว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อธูปนั้นเนี่ยถ้าเขาร่วงลงมาหรือเขาเอียงเนี่ยนะครับเขาจะไปโดนอะไรบ้าง นะครับเอ่อก็ต้องไปนั่งคำนวณตรงนั้นเนี่ยนะครับว่าเขาไปโดนอะไรบ้างเอ่อก็อย่าให้จุดที่ธูปที่อาจจะล้มไปโดนหรืออาจจะสะเก็ดธูปเอ่อประกายธูปทั้งหลายนั้นเนี่ยที่จะที่จะบินไปเนี่ยนะครับจะไปโดนในในวัสดุ ที่จะเป็นเอ่อเชื้อของอัคคีภัยได้ นะครับในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าบ้านไหนจุดธูปสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของควันธูปนะครับก็คือควันธูปถ้าสมมุติว่าบ้านไหนเราจะจุดธูปเนี่ยนะครับก็ขอให้มีการระบายอากาศถ่ายเทออกไปข้างนอกบ้านให้ดีๆผมใช้คำว่าถ่ายเทออกไปนอกบ้านนะครับไม่ใช่ถ่ายเท ออกจากบริเวณห้องพระแล้วก็ เข้าไปอบอวนอยู่ในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในบ้านหลายๆหลังตอนนี้เนี่ยเราหลายๆห้องนั้นเนี่ยเราก็ติดเครื่องปรับอากาศเพราะพอเราติดเครื่องปรับอากาศนั้นเนี่ยกลิ่นหรือควันอะไรที่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราจะจุดธูปเนี่ยนะครับในบริเวณห้องพระ นะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับก็ก็ขอให้มีพัดลมระบายอากาศเหมือนกับห้องน้ำห้องน้ำทุกห้องตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าห้องน้ำทุกห้องเนี่ยเราจะติดพัดลมระบายอากาศเนี่ยจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของห้องพระก็เหมือนกันท่านสมมุติว่าในห้องพระนั้นเนี่ยเราจะจุดธูป
ค่ะ
ก็ก็ขอให้มีมีตัวพัดลมระบายอากาศเอาไว้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่มีมีความสำคัญ ก็มีมีข้อคิดอีกบางเรื่องเนี่ยนะครับว่า เอ่อเวลาเรามีห้องพระหรือเรามีหิ้งพระ เราจะ หันหน้าขององค์พระนั้นเนี่ย เอ่อเอาไว้ไปไปทางไหนนะครับ
ทิศไหนค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งในในเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครศึกษาเอ่อกันเนี่ยนะครับก็จะมีคำตอบหลายๆอย่างมากมายนะครับตามความเชื่อของแต่ละคน หรือบางท่านนั้นเนี่ยอย่างท่านอาจารย์พินโยสุวรรณคีรีราชบัณฑิตเนี่ยนะครับท่านก็บอกบอกว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย องค์พระเนี่ยจะหันไปทางไหนก็ได้แต่น่าจะหันไปในทางที่ที่เราไม่กลุ้มใจ ยกตัวอย่างเช่น ห้องพระอย่าหันหน้าองค์พระ ไป ทางที่ เป็นทิศปลายเตียงของเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับในขณะเดียวกันในห้องนอนของเราก็เหมือนกันนะครับเราเราคนไทยเราก็คงพอจะทราบว่าเวลาเราจะวางเตียงเราจะวางหัวเตียงนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เอาเท้าเท้าของเรานั้นเนี่ยหันหน้าไปทางที่เอ่อเป็นห้องพระหรือเป็นหิ้งพระหรือเป็นองค์พระนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็จะถือในในของพวกนั้น ก็หลายๆท่านนั้นเนี่ยก็ก็จะมีบางท่านบอกว่าให้หันไปทิศเหนือบางท่านให้หันไปทางทิศตะวันออก
อืม
ก็อันนี้ก็ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบางท่านเนี่ยก็บอกว่าให้หันไปทางทิศตะวันตกเนื่องจากว่าพระพุทธองค์นั้นเนี่ยทรงประสูติอยู่ในประเทศอินเดียซึ่งอินเดียอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกบางคนก็หันหน้าไปทางทิศเหนือต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย การจะหันหน้าองค์พระไปทางทิศใดนั้นเนี่ยก็ก็ให้แล้วแต่ลองศึกษาดูนะครับมีข้อมูลมากมายและข้อมูลนั้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน ในเหตุผลต่างๆก็ขอให้เราเป็นคนมีเหตุผลเนี่ยนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าก็อย่าไปหันองค์พระไปในจุดที่ที่ไม่น่าจะหันหันองค์หน้าองค์พระไป ที่โถส้วมอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ไม่ ไม่ค่อยมีมีใคร เเขาทำนะครับแล้วก็ในบ้านของเรานั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นเรื่องที่
ทำ
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็คือว่า ถ้าสมมุติว่า บ้านของเรานั้นเนี่ยมีพระองค์ใหญ่มากมีพระองค์ใหญ่มากและหนักมากนะครับจริงๆพระองค์ใหญ่ๆมากๆเนี่ยนะครับแล้วก็หนักมากก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่น่าจะเอาไว้ในตัวบ้านเรานะครับเพราะว่าเพราะว่า ยกเว้นแต่ว่าบ้านเราต้องใหญ่มากจริงๆนะครับ ประเด็นเนี่ยก็คือว่าเวลาพระเนี่ยท่านท่านทำ มาจากโลหะองค์พระเนี่ยนะครับมาจากโลหะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลหะนั้นเนี่ยถึงแม้ข้างในจะกลวงเนี่ยนะครับแต่ก็มีความหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าตัวบ้านของเรานั้นเนี่ยไม่ได้ มีความสามารถในการรับน้ำหนักมากมายอะไรนักหนาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นองค์พระองค์ใหญ่หรือ หนักมากทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ อย่าวางไว้ในบ้านแต่ถ้าจำเป็นที่ต้องวางไว้ในบ้านก็ขอให้วางไว้อยู่ใกล้แนวคานหรืออยู่ใกล้ตัวเสานะครับไว้อยู่ใกล้แนวคานหรืออยู่ใกล้ตัวเสาเพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่น้ำหนักขององค์พระท่านนั้นเนี่ยเมื่อลงมาถ่ายลงมาที่พื้นก็ขอให้จากพื้นนั้นเนี่ยเขาถ่ายน้ำหนักลงไปที่ลงไปที่ คานและก็ลงไปที่เสาได้ อย่างสะดวกสบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวในสิ่งพวกนี้เนี่ยก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่เราต้องมีความระมัดระวัง อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับขออีกสักสองสามนาทีนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องต้องต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย ในใน พระ เอ่อด้วยด้วยด้วยสังคมที่เราเป็นวัตถุนิยมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเอ่อตีความตีค่าองค์พระออกมาเป็นเงินเป็นบาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเอ่อ ก็ทำให้ ห้องพระ หลายๆบ้านนั้นเนี่ยกลายเป็นห้องที่ มีสมบัติราคาแพงมากที่สุดในบ้าน
มีมูลค่าใช่ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครเอ่อเป็นเอ่อเป็นเป็นมีมีห้องพระ
นักสะสม
สะสม
ในลักษณะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องเอ่อระมัดระวัง ก็คือว่า เอ่อก็อย่าให้เป็นบริเวณที่คนเดินผ่านไปผ่านมาใครก็ไม่รู้แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายเกินไปหมายความว่าขโมยขึ้นมาปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เขาเห็นคือพระเนี่ยนะครับ ก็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 ต้องก็ต้อง เอ่อระมัดระวัง บ้างในส่วนนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ก็อย่าพยายามที่จะ ถ้าสมมุติว่าองค์พระท่านท่านมีราคามากเลยเนี่ยนะครับก็น่าจะน่าจะเก็บไว้น่าจะเก็บเอาไว้ที่อื่นนะครับอย่าอย่าเอาเข้ามา ในในบริเวณที่ที่ จะทำให้เราเกิดความทุกข์ และในขณะเดียวกันอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับอีกประเด็นหนึ่ง เอ่อคุณสุดารัตน์เวลาคุณสุดารัตน์หลับตาเนี่ยนะครับแล้วก็มีคนเอ่อเปิดไฟคุณสุดารัตน์รู้สึกไหมครับว่าว่ามันมีความสว่างเข้ามาในลูกตาเรา
รู้สึกค่ะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องพระนั้นเนี่ยก็ก็ก็เหมือนกันนะครับเขาเขาก็บอกบอกว่า เอ่อห้องพระนั้นเนี่ยอย่าอย่าให้แสงส่องมาจากด้านหลังของขององค์พระ นะครับไม่ว่าจะเป็นแสงโดยธรรมชาติหรือจะเป็นแสงเอ่อประดิษฐ์ก็พูดถึงดวงโคมต่างๆนะครับเพราะว่าในหลายๆครั้งนั้นเนี่ยที่เราหลับตาแล้วก็มีแสงผ่านเข้ามาที่เปลือกตาเรานั้นเนี่ยเอ่อบางคนสมาธิก็ยังนิ่งอยู่แต่บางคนนั้นเนี่ยสมาธิก็อาจจะ
อืมค่ะ หลุดไปเลย
ไม่นิ่งเท่าที่ควรแล้วก็ในหลายๆครั้งนั้นเนี่ยการพิจารณา พระพุทธรูปเนี่ยนะครับก็ก็ก็เป็น อย่างหนึ่งที่ทำให้จิตเรานั้นเนี่ยสงบได้ผมไม่ได้หมายถึงว่ามองพระพุทธรูปแล้วพระพุทธรูปสวยหรือไม่พระพุทธรูปทำจากทองคำหรือเปล่าไม่ได้พูดในในในประเด็นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีข้อคิดอีกประเด็นหนึ่ง ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าในห้องพระของเรานั้นเนี่ยลักษณะของแสงสว่างนั้นเนี่ยก็ ก็จะต้องก็จะต้องมีความพอดีนะครับคือหมายความว่ามีสว่างมีความสว่างพอสมควร
อืม
เอ่อก็อย่ามืดเกินไป ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็อย่าให้แสงนั้นเนี่ยเขาเขาสามารถที่จะส่องเข้ามาแยงเข้ามาในลูกตาเราได้นะครับเพราะว่าจะทำให้สมาธิเอ่อของเรานั้นเนี่ยก็เสียไป ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเอ่อห้องพระนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีห้องพระหรือเรามีหิ้งพระก็แล้วแต่นะครับเอ่อมิได้จำกัดอยู่ที่ขนาดใหญ่โตขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าว่าว่าเราจะไม่ไม่จำกัดอยู่ว่าใหญ่โตก็คือว่าเราเราก็พบว่าผู้ที่ใช้ห้องพระ เอ่อมากกว่าครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ย ก็เป็นผู้ที่มีอายุแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เคยคุยกันอยู่ในรายการเนี่ยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในสังคมเรานั้นเนี่ยเรามีคนแก่นั้นเนี่ยมากขึ้นทุกวัน เรามีผู้พิการนั้นเนี่ยก็มากขึ้นทุกวันเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าแต่เราก็มีเด็กน้อยลงอันนี้เราคุยกันอยู่ในรายการหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าผู้อาวุโส ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้เจ็บป่วยนั้นเนี่ยก็ก็ก็มีมากขึ้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า คนที่จะเข้าใช้ห้องพระได้ เข้าใช้ห้องพระบ่อยแล้วก็ในแต่ละครั้งนั้นอาจจะใช้เวลาพอสมควร ในการที่จะ ไหว้พระนั้นเนี่ยก็คือผู้พิการผู้สูงอายุผู้เจ็บป่วยทั้งหลายเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยการเตรียมสถานที่การเตรียมสิ่งต่างๆที่เหมาะสมเอาไว้ให้ให้ให้คนแก่ให้ผู้พิการ ให้ผู้อาวุโสทั้งหลายนั้นเนี่ยก็ก็ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับอย่างเช่น คนแก่มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแก่ที่ที่อยู่ในเมืองใหญ่ถ้าคนแก่อยู่ที่ชัยภูมิเอ่ยคนแก่อยู่ที่เมืองตราดเอ่ยนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจจะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีลักษณะพฤติกรรมในการใช้งานนั้นเนี่ยก็อาจจะนั่งกับพื้นบ่อย นะครับแล้วก็มีวิธีการในการที่เมื่อนั่งกับพื้นแล้วมีวิธีการในการที่จะยืนขึ้นมานั้นเนี่ยจะยืนอย่างไรไม่ให้เซแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ นะครับแต่สำหรับผู้อาวุโส หรือคนแก่ที่ที่อยู่ในเมืองใหญ่แล้วก็นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้อยู่ตลอดเนี่ยนะครับเวลาท่านไปไหว้พระนั้นเนี่ยจะให้ท่านเองนั้นเนี่ยแน่นอนว่าท่านก็อยากที่จะที่จะนั่งนั่งนั่งที่พื้นนั่งพับเพียบ ที่พื้นเพื่อที่จะไหว้พระนะครับแต่ถ้าในบางถ้าสมมุติว่าท่านจะต้องนั่งกับพื้นจริงๆ ก็ต้องมีพื้นที่แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ท่านที่ค่อนข้างดีนะครับจำเป็นที่จะต้องมีราวจับให้ท่านไว้บ้าง ให้เวลาที่ท่านจะนั่งนั้นเนี่ยก็ให้ท่านจับราวแล้วก็ค่อยๆนั่งลงไปกับพื้นหรือในขณะเดียวกันเมื่อท่านนั่งลงไปแล้วนั้นเนี่ยการที่ท่านจะลุกขึ้นมานึกภาพถึงห้องโถงใหญ่ๆนะครับสมมติห้องโถงใหญ่ๆไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่ท่านลุกขึ้นมาแล้วเซแล้วล้มไปอีกนั้นเนี่ยก็ก็ก็จะมีความเป็นไปได้หรือในในบางครั้งท่านก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้นะครับอาจจะต้องกระเถิบตัวเข้าไปถึงผนังแล้วค่อยๆเกาะผนังขึ้นมาดังนั้นเนี่ยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะมีไว้เอื้ออำนวยให้ให้คนแก่ผู้ชราผู้พิการนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ที่จัดเตรียมเอาไว้เนี่ยไม่ได้เสียหายประการใดนะครับก็เพื่อที่จะมีราวให้ท่านจับท่านจะได้
นั่ง
ทรุดตัวลงนั่งเพื่อที่จะไหว้พระได้หรือในขณะที่ท่านนั่งลงเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ ท่านก็สามารถที่จะเหนี่ยวราวบันไดราวไม่ใช่ราวบันไดนะฮะราว
ยืน เราจับ
หรือสิ่งยึดเหนี่ยวขึ้นมาเพื่อให้ท่านยืนได้ แต่ถ้าสมมติว่าท่านไม่สามารถที่จะนั่งกับพื้นได้เลยจริงๆนะครับด้วยลักษณะสรีระต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับการหาเก้าอี้ที่นั่ง
ค่ะ อืม
สบายพอสมควรสำรวมพอสมควรให้ท่าน นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ บางท่านนั้นเนี่ยก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เล็กๆนะครับที่จะให้คนแก่นั่งแต่ก็เป็นเก้าอี้ตัวเล็กแต่สำหรับเก้าอี้คนแก่เก้าอี้ผู้พิการ ผู้อาวุโสทั้งหลายนั้นเนี่ยจะตัวเล็กยังไงก็แล้วแต่ก็แต่อย่าให้มีน้ำหนักเบานะครับเพราะถ้ามีน้ำหนักเบาเนี่ยถ้านั่งผิดท่าไปเนี่ยนะครับตัวตัวเก้าอี้นั้นเนี่ยก็อาจจะล้มลงมาได้ นะครับก็ก็มีเก้าอี้ให้ท่านนั่งนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีเก้าอี้ท่านนั่งตอนที่ท่านจะกราบพระ
ค่ะ
เนี่ยนะครับเอ่อท่านท่านอาจจะมีอาจจะมีเอ่อที่กราบพระ เอาไว้ให้ท่านเอ่อเล็กๆสักอันหนึ่งก็ก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ที่สมควรนะครับแล้วก็เอ่อเวลาเวลาที่ท่านท่านจะเคลื่อนไหวไปตามที่ต่างๆนั้นเนี่ยก็ขอให้ทำให้ได้ได้ได้โดยสะดวกโดยสบายนะครับนั่นคือนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าการเตรียมการในของพวกนี้นั้นเนี่ยเอ่อไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเย็นเข็ญใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อเวลาเราพูดถึงเรื่องของคนแก่คนพิการนั้นเนี่ย เอ่ออีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานจริงๆคือเอ่อคุณจิติมาพอที่จะจำตัวเองได้ตอนที่เข้าไปเป็นเรียนเป็นน้องใหม่ออกไหมฮะ
ค่ะ
น้องใหม่เนี่ยเอ่อถามว่ากี่ปีแล้ว
โอ้โห <laughs> เป็นสิบปีแล้วค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมน่าจะกว่าสิบปีนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
น่าจะกว่าสิบปีถูกไหมครับประมาณสิบสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมใช่ค่ะสิบสี่ปีค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณจิติมาจำได้ไหมว่าเมื่อสิบปีสิบสี่ปีที่แล้วคุณจิติมาเป็นอย่างไรก็แต่ว่าคุณจิติมาเนี่ยเห็นภาพยังเห็นภาพอยู่ชัดเจนเลยนะครับคุณจิติมาลองหลับตากระพริบตานิดนึงแล้วก็นึกภาพถึงอีกสิบสี่ปีต่อจากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ อืม
นะครับแล้วลองสิบสี่ปีสองครั้งเนี่ยนะครับคุณจิติมามันแป๊บเดียวเลยนะครับอีกสิบสี่ปีสองครั้งคุณจิติมาอายุหกสิบกว่าแล้ว
ค่ะ
อุ๊ยไม่น่านะคะอาจารย์ค่ะยังไม่ถึงค่ะ
นะครับ
สิบสี่ปสิบสี่ปีสองครั้งเออถึงจริงๆคุณสุดารัตน์
เอาจริงเหรอนึกว่าครั้งเดียว
สองครั้ง
ค่ะ
อ๋อเวลาผ่านไปเร็วจริงๆใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยคุณจิติมาก็ต้องเป็นผู้หญิงแก่หนึ่งคน
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเอ่อเป็นโชคดีที่ได้เป็นผู้หญิงแก่ ถูกไหมครับเพราะว่าก็แสดงว่าเราเองนั้นเนี่ยเราก็เอ่อ
ดูแลตัวเองดีนะคะ
อายุยืนอ่าอายุยืน
อืม
อืม
หรือจะเรียกว่าเป็นคนมีกรรมเยอะก็ก็ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมการต่างๆเอาไว้เนี่ย ให้ผู้สูงอายุนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมกราบเรียนขออนุญาตนอกเรื่องนิดเดียวนะครับ ก็คือใครที่จะสร้างบ้านใหม่ตอนนี้ ใครที่จะสร้างบ้านใหม่ตอนนี้พยายามหลับตาและนึกภาพว่าเอ่อ ให้เตรียมพื้นที่ไว้เนี่ยประมาณ หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบเอาไว้ติดตั้งลิฟต์ นะครับเอาไว้เอาไว้นอกบ้านได้นะครับเป็นพื้นที่ที่เตรียมการเอาไว้เอ่อจะจะทำฐานรากทิ้งเอาไว้ก็ก็ก็ได้ตามใจนะครับและถึงเวลาวันหนึ่งที่ ที่มันมีความจำเป็น นะครับเอ่อถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านสองชั้นหรือบ้านสามชั้นก็แล้วแต่การติดตั้งลิฟต์ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวตัวหนึ่งที่เอ่ออำนวยความสะดวกสบายและในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุจากการขึ้นลงบันไดได้ นะครับคือคือผู้ใหญ่ท่านเนี่ยเราก็มักจะคิดอยู่แค่ว่าเออมีผู้ใหญ่แก่แล้วใช่ไหมแก่แล้วอยู่ข้างล่างซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับคนแก่พึงอยู่ข้างล่างนะครับไม่น่าจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแต่ แน่นอนว่าผู้อาวุโสทั้งหลายนั้นเนี่ยก็จะมีหลักจิตวิทยาอยู่อันหนึ่งว่าต้องพยายามให้ท่านสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปในที่ต่างๆได้ยิ่งมากยิ่งดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่เคลื่อนไหวเลยอยู่กับที่เลยเนี่ยนะครับระบบขับถ่ายเอ่ยเครื่องในทั้งหลายเอ่ยนั้นเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอนนี้เนี่ยถ้าใครทำบ้านใหม่เอ่อหลับตานิดนึงว่าเอ๊ะถ้าอีก สิบสี่ปีข้างหน้า เราจะติดตั้งลิฟต์ เออเราจะติดตั้งไว้ที่ไหนอย่างไรและเข้าไปอย่างไรซึ่งซึ่งซึ่งคิดไม่ยากนะครับตรงพวกนี้แต่ขอให้เตรียมการเอาไว้เมื่อถึงเวลาที่ที่เราต้องใช้นั้นเนี่ยเราก็เราก็จะได้สามารถใช้ได้แล้วก็ลิฟต์ตอนนี้เนี่ยนะครับลิฟต์ตอนนี้ลิฟต์สำหรับเอ่อคนแก่ผู้พิการ เอ่อคนป่วยทั้งหลายนั้นเนี่ยไม่ได้ราคาแพงอีกต่อไปแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นลิฟต์บ้านสองชั้นเนี่ยนะครับเอ่อราคาไม่กี่ตังค์เพราะว่าตอนนี้ลิฟต์พวกนี้เนี่ยเขาใช้ระบบเกียร์นะครับถ้ามันเป็นลิฟต์ไฮดรอลิกเนี่ยก็คือไฮดรอลิกก็เหมือนกับเครื่องยกรถเนี่ยนะครับมันเป็นไฮดรอลิกตรงนี้ก็อาจจะแพงหน่อยแต่ลิฟต์ตอนนี้ก็เป็นระบบเกียร์เกียร์ที่หมุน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 ช้าๆเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความเร็วของลิฟต์ตัวนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เตรียมการเอาไว้สำหรับเอ่อเอ่อคนแก่สำหรับผู้พิการสำหรับผู้สูงอายุสำหรับเราอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีห้องพระนั้นเนี่ยมีห้องพระนั้นเนี่ยก็ก็จำเป็นที่เราจะต้องเราจะต้องเอ่อเตรียมการเอาไว้ให้คนแก่คนพิการท่านด้วยอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ <coughs> เอ่อตอนนี้เนี่ย เราเราก็พบอีกอันหนึ่งว่า เอ่อคนเนี่ยเวลาให้เราให้ของขวัญหรือเราได้รับของขวัญตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นพระเนี่ยก็ก็ก็บ่อยครั้ง เอ่อมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนอกจากองค์พระแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นพระองค์เล็กๆเอ่อเป็นตลับหรือจะเป็นองค์ที่วางบนหิ้งได้เนี่ยนะครับแต่ในหลายๆครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นรูปนะครับเป็นรูปเอ่อของพระเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเตรียมด้านใดด้านหนึ่งของห้องพระหรือในบริเวณที่เราจะจะเป็นบริเวณ หิ้งพระของเรานั้นเนี่ยให้เป็นผนังตันๆไว้สักด้านหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ เอ่อเราก็สามารถที่จะใช้ผนังตันๆด้านนั้นเนี่ยนะครับเป็นที่แขวนกรอบรูปเป็นที่แขวนกรอบรูปได้นะครับถ้าถ้าถ้าเตรียมการเอาไว้เนี่ยก็ก็จะดีไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณสุดารัตน์พอนึกภาพออกนะครับคนเอา
ค่ะ
พระ แล้วก็ใส่กรอบรูปมาให้คุณสุดารัตน์คุณสุดารัตน์ก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
อืม
เหมือนกันเพราะว่าเราเวลาเราจะประดิษฐานท่านเราก็ต้องการที่จะประดิษฐานในที่ที่สมควร
ในที่ที่เหมาะสมใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อพอเราคิดไม่ออกเราก็เลยวางไว้
อืม
จะวางไว้บนหิ้งหรือวางอะไรไว้ก็วางนอนๆเอาไว้นะครับซึ่งซึ่งก็ก็เอ่อเกิดจากการที่เราอาจจะเตรียมการ เอาไว้เอาไว้ไม่เพียงพอก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับส่วนกรณีสำหรับผู้ที่เอ่อ เป็นหิ้งพระนะครับเป็นหิ้งพระมันก็มันมันก็จะมีความเหมือนกับการที่เราได้คุยไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเวลาเราเอ่อมีบ้านเนี่ยนะครับอย่าพยายามเอาพระองค์ใหญ่ๆเอ่อที่ทำด้วยโลหะแล้วก็หนักๆเข้าไปวางในบ้านเราเพราะบ้านเรานั้นเนี่ยก็จะรับน้ำหนัก เอ่อเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตัวตัวเอ่อหิ้งพระนั้นเนี่ยก็เหมือนกัน หิ้งพระนั้นเนี่ยก็เหมือนกันคือหิ้งพระนั้นเนี่ยเวลาเราติดหิ้งพระปั๊บเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยก็อาจจะมีพระไม่กี่องค์เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เราเราต้องยอมรับว่าในแต่ละบ้านคุณสุดารัตน์ลองหลับตานึกบ้านตัวเองอันนี้เอ่อไม่ไม่ได้เดาแต่มีความเชื่อมั่น
ค่ะ
เอ่อลองคุณสุดาเอ่อคุณจิติมาลองหลับตาแล้วนึกถึงบ้านตัวเองเมื่อสิบปีที่แล้วกับตอนนี้เนี่ยก็จะมีคนเริ่มเริ่มเอ่อเอาพระมาให้เป็นของขวัญเนี่ยเอ่อบ่อยขึ้นมากขึ้นนะครับและแน่นอนว่าเมื่อเราเรารับมานั้นเนี่ยเราก็ไม่ไม่อยากจะเอาไปที่ไหนเราก็อยากเอาวางไว้ในบริเวณห้องพระหรือในบริเวณหิ้งพระของเรานะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งตรงนี้เนี่ยก็คือว่า หิ้งพระนั้นเนี่ยเวลาเราติดตั้งหิ้งพระกับผนังเวลาพูดถึงหิ้งพระส่วนใหญ่หิ้งพระก็จะติดกับผนังนะครับไม่ใช่โต๊ะพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเราจะติดหิ้งพระนั้นเนี่ยเราต้องต้องยอมรับอันหนึ่งว่าหิ้งพระนั้นเนี่ย จะต้องรับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าองค์พระนั้นเนี่ยหนักเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ เออเผื่อไว้ต้องเผื่อด้วยนะ
การติดตั้งหิ้งพระเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม
นะครับการหิ้งพระเนี่ยจะต้องมีขานะครับก็ต้องมีขาคือพูดง่ายๆว่าเอ่อมีขาเนี่ยแล้วก็ด้านบนขามีสองขาเป็นอย่างน้อยด้านบนก็จะ เอ่อติดเอ่อน็อตอย่างน้อยสี่ตัวคือสองขาขาละสองตัวนะครับแล้วก็ให้มีขายื่นลงมาข้างล่างเพื่อจะติด น็อตเนี่ยเอาไว้อีกด้านละสองตัวรวมทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็นน็อตเนี่ยที่จะช่วยยึดเนี่ยอย่างน้อยแปดตัวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าผนังที่เราจะ เอ่อไปแขวนหิ้งพระหรือไปติดตั้งหิ้งพระนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นผนังที่ที่สามารถที่จะรับแรงได้สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกผนังเบาผนังยิปซัมบอร์ดอย่างเงี้ยนะครับก็ห้ามติดเลยนะครับห้ามติดถึงแม้ว่าจะเอาไปติดกับโครงคร่าวที่เป็นที่เป็นโลหะ
ค่ะ
เออแล้วเอ่อติดตั้งหิ้งพระแล้วองค์พระหนักนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวผนังนั้นเนี่ยเอ่อเสียหายได้แต่ผนังเสียหายไม่เท่ากับความเสียหายทางจิตใจของเราอะนะครับเออเราลองหลับตานึกภาพว่าเราเดินกลับบ้านมาทีหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าตัวผนังเขารับน้ำหนักไม่ไหวหิ้งพระก็เลยหล่นลงมาแล้วพระก็
อืมหล่นลงมาประเด็นคือพระที่อยู่บนหิ้ง
เอ่อเอ่อกระจายไปทั่วเนี่ยนะครับเราจะมีความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเอ่ออยู่อยู่มากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเอ่อถ้าเวลาจะทำหิ้งพระก็ขอให้มั่นใจว่าหิ้งพระนั้นแข็งแรงเพียงพอสองผนังที่จะรับน้ำหนักถ่ายน้ำหนักจากหิ้งพระนั้นเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงเพียงพอ จะต้องมีน็อตในตัวที่จะยึด หิ้งพระกับผนังนั้นเนี่ย เพียงพอแล้วก็มีความยาวเพียงพอนะครับแล้วก็อันสุดท้ายถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆเนี่ยนะครับไม่มีความจำเป็นใดๆมากมายจริงๆนั้นเนี่ยก็ก็อย่าพยายามไปเพิ่มองค์พระที่หนักๆไว้ที่หิ้งพระเรื่อยๆนั่นนะครับก็ก็จะเป็นก็จะเป็นเรื่องที่ที่เอ่อมีความปลอดภัยอีกอันหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาเรามีห้องพระหรือเรามีห้องหิ้งพระการจัดเรียงองค์พระและองค์ประกอบต่างๆในห้องพระ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับหลายๆบ้าน ก็จะในในวันสงกรานต์เอ่ยหรือในวันปีใหม่เอ่ยเราก็จะสรงน้ำพระ นะครับก็คือเอาน้ำอบไทยไปไปไปรดที่
อ่า พรมไปรถค่ะ
ฝ่าพระหัตถ์ของพระอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ในหลายๆบ้านปีหนึ่งเราก็จะมีวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นวันสำคัญซึ่งเราจะเป็นวันที่เราจะทำความสะอาดองค์พระเช็ดองค์พระล้างหิ้งพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเเวลาเรามีห้องพระหรือเรามี หิ้งพระก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องคิดถึงว่าตอนที่ คุณสุดารัตน์คุณจิติมาจะทำความสะอาด จะ ส่งน้ำพระนั้นเนี่ยจะจะจะมีลักษณะจะมีพฤติกรรม อย่างไร นะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดได้ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องโลดโผนโจรทะยาน
อืมต้องปีนขึ้นไป
กันมากมายกว่าที่เราจะจะจะ
ลำบาก ทำความสะอาด
เช็ดองค์พระหรือส่งน้ำพระได้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีความทุกข์เกิดขึ้นแต่เราจะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเบื่อที่เราจะต้องเป็นอย่างนั้นแทนที่เราจะมีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันดีนะเป็นวันที่เราจะทำความสะอาด หิ้งพระหรือห้องพระเราจะส่งน้ำพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อีกอันนึงเนี่ยนะครับที่ผมอยากจะปิดท้ายเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในสภาวะของสังคมปัจจุบันในสภาวะของสังคมปัจจุบันที่เราต้องยอมรับว่าข่าวสารนั้นมาถึงตัวเราเร็วมากข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองด้วยระบบโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับอย่างเช่นอีเมล Facebook เว็บไซต์เว็บบอร์ดต่างๆนานานั้นเนี่ยมัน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 อยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินนะครับบางคนเนี่ยเล่นไลน์นะครับผมก็เชื่อว่าคุณจิติมาก็เล่นไลน์คุณสุดารัตน์ก็เล่นไลน์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยก็เล่นไลน์เยอะแยะเลยผมเองเนี่ยไม่กล้าเล่น นะครับไม่กล้าเล่นคือคือกลัวจิตเนี่ยกลัวจิตเนี่ยกระเจิดกระเจิงเพราะว่าเพราะมันเร็วมากเร็วมากเกินไปจนจนมีคนต่อว่าว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ยอดเยี่ยมเนี่ยมาขนาดนี้แล้วไม่เล่นไลน์ก็บอกว่า
ค่ะ
เออไม่กล้าที่ที่ที่จะเล่นเพราะว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิตกระเจิดกระเจิงเพราะฉะนั้นเนี่ยการพอจิตเรากระเจิดกระเจิงมากขึ้นเนี่ยนะครับ เอ่อตัวตนเราก็จะเยอะขึ้นเพราะว่าเอ่อเราเหมือนกับจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยทุกอย่างได้ เอ่อประเด็นเนี่ยก็คือว่าถ้าถ้าเอ่อจิตที่กระเจิดกระเจิงไปนั้นเนี่ยแต่ละคนนั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการในการที่เราจะทำให้จิตเราเนี่ยนิ่งขึ้นได้ นะครับเอ่อด้วยวิธีการต่างๆนะครับเอ่ออย่างอย่างบางคนเนี่ยก็จะกวาดกวาดใบไม้
ค่ะ
อืม
เอ่อเนี่ยก็จะเอ่อเหมือนเหมือนพระป่าเนี่ยนะครับที่เวลาเราเข้าไปในวัดป่าเราจะได้ยินเสียงเอ่อการการกวาด
ค่ะ <laughs>
กอดใบไม้
ใบไม้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ยนะครับก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อการทำจิตให้สงบนั้นเนี่ย เอ่อห้องพระหิ้งพระจะเป็นอีกจุดหนึ่งในบ้านของเราที่จะ
ค่ะ
เอ่อเป็นเป็น เป็นสถานที่ที่ทำให้เรากลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ก็ซีเรียสกับมันนิดหนึ่งผมก็จะว่าหมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มาก